สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันเนี่ยได้ Lover มาก็หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ให้คิดดีทำดีไว้นะคะ ชาวราศีพิจิก สิ่งที่เราคาดคิดราชินีไม้เท้า หรือจะเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองก็ได้ หรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จ สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันเป็นก้าวไม้เท้า มีผลผลิตที่ดี แล้วก็มีหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตไม่หยุดยั้ง ใบที่มันเป็นอนาคตอันใกล้เนี่ยมันเป็น10ดาบไงคะ เราล้อมกรอบแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่หมด มันยังไม่ครบ อย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีส่วนที่ขาดหายไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราอาจจะเครียดมาก จนแบบว่านอนไม่หลับ ไม่มีปัญหาเลยตั้งใจใส่บาตรทุกวันไปเลยบริจาคทานหรือไม่ก็ไปเข้าวัดฟังธรรมบ้าง หรือไม่ก็ไปสร้างโบสถ์หรือไม่ก็ฟังธรรมะ ฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธวจนะแล้วแต่เลยค่ะ เอามาเผยแผ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่นางฟ้านะคะ ว่าพี่นางฟ้าเนี่ยจะแนะนำอะไรกับชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ เขาบอกแล้วว่าเขากำลังรักษาเขากำลังดูแลอยู่เพราะคุณรู้ในนี้มันบอกแล้วว่าคุณรู้คุณล้อมกรอบมันอยู่ มันมีสัญญาณบอกว่าให้คุณเนี่ยล้อมกรอบคุณก็ล้อมกรอบ คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ